โลณกสูตร ว่าด้วยการให้ผลของกรรม ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใด พึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษทำกรรมอย่างใด อย่างใด ย่อมเสวยกรรมนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น ดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ก็มีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดทุกข์โดยชอบก็ไม่ปรากฏ ส่วนผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษทำกรรม อันจะพึงให้ผลอย่างใด อย่างใด ย่อมเสวยผลของกรรมนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น ดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดทุกข์โดยชอบก็ย่อมปรากฏ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบาปกรรม แม้ประมาณน้อยที่บุคคลบางคนในโลกนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลบางคนในโลกนี้ทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ให้ผลในภพปัจจุบัน จะไม่ปรากฏผลแม้น้อยหรือมากอีกเลย ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลเช่นไร ทำแล้ว บาปกรรมนั้นจึงนำเขาไปนรกได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีกายมิได้อบรม มีศีลมิได้อบรม มีจิตมิได้อบรม มีปัญญามิได้อบรม มีคุณความดีน้อย มีอัตภาพน้อย มีปกติอยู่เป็นทุกข์ด้วยผลเล็กน้อย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลเช่นนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกัน บุคคลเช่นไรทำแล้ว กรรมนั้น จึงเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม จะไม่ปรากฏผลแม้น้อยหรือมากอีกเลย ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีกายที่อบรมแล้ว มีศีลที่อบรมแล้ว มีจิตที่อบรมแล้ว มีปัญญาที่อบรมแล้ว มีคุณความดีไม่น้อย มีอัตภาพใหญ่ มีปกติอยู่ด้วยธรรม อันหาประมาณมิได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลเช่นนี้ทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม จะไม่ปรากฏผลแม้น้อยหรือมากอีกเลย ภิกษุทั้งหลาย ต่างว่า บุรุษใส่เกลือลงไปในถ้วยน้ำเล็กๆหนึ่งก้อน เธอทั้งหลายจะสำคัญข้อนั้นว่ากระไร น้ำอันน้อยในถ้วยน้ำนั้น จะกลายเป็นน้ำเค็มไม่น่าดื่ม เพราะเกลือก้อนนั้นใช่ไหม เป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าข้า เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า น้ำในถ้วยน้ำนั้นมีน้อย มันจึงเค็มได้ไม่น่าดื่ม เพราะเกลือก้อนนั้น ต่างว่าบุรุษใส่เกลือ ก้อนขนาดเดียวกันนั้น ลงไปในแม่น้ำคงคา เธอทั้งหลายจะสำคัญข้อนั้นว่ากระไร แม่น้ำคงคานั้นจะกลายเป็นน้ำเค็ม ดื่มไม่ได้ เพราะเกลือก้อนนั้นหรือ หามิได้พระพุทธเจ้าข้า เพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า แม่น้ำคงคาเป็นห้วงน้ำใหญ่ ห้วงน้ำใหญ่นั้นจะกลายเป็นน้ำเค็ม ดื่มกินไม่ได้ เพราะเกลือก้อนนั้นก็หาไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนในโลกนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลบางคนในโลกนี้ทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม จะไม่ปรากฏผลแม้น้อยหรือมากอีกเลย ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลเช่นไรทำแล้ว บาปกรรมนั้น จึงนำเขาไปนรกได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีกายมิได้อบรม มีศีลมิได้อบรม มีจิตมิได้อบรม มีปัญญามิได้อบรม มีคุณความดีน้อย มีอัตภาพน้อย มีปกติอยู่เป็นทุกข์ ด้วยผลเล็กน้อย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลเช่นนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้น ย่อมนำเขาไปนรกได้ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกัน บุคคลเช่นไร ทำแล้ว กรรมนั้น จึงเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม จะไม่ปรากฏผลแม้น้อยหรือมากอีกเลย ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีกายที่อบรมแล้ว มีศีลที่อบรมแล้ว มีจิตที่อบรมแล้ว มีปัญญาที่อบรมแล้ว มีคุณความดีมาก มีอัตภาพใหญ่ มีปกติ อยู่ด้วยธรรม อันหาประมาณมิได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลเช่นนี้ทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม จะไม่ปรากฏผลแม้น้อยหรือมากอีกเลย ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ถูกจองจำเพราะทรัพย์ กึ่งกหาปณะบ้าง ถูกจองจำเพราะทรัพย์ หนึ่งกหาปณะบ้าง ถูกจองจำเพราะทรัพย์100กหาปณะบ้าง ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ถูกจองจำเพราะทรัพย์ กึ่งกหาปณะบ้าง ไม่ถูกจองจำเพราะทรัพย์หนึ่งกหาปณะบ้าง ไม่ถูกจองจำเพราะทรัพย์100กหาปณะบ้าง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลอย่างไรถูกจองจำเพราะทรัพย์ กึ่งกหาปณะบ้าง ถูกจองจำเพราะทรัพย์หนึ่งกหาปณะบ้าง ถูกจองจำเพราะทรัพย์100กหาปณะบ้าง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนจน มีสมบัติน้อย มีโภคะน้อย บุคคลอย่างนี้ย่อมถูกจองจำเพราะทรัพย์กึ่งกหาปณะบ้าง ย่อมถูกจองจำเพราะทรัพย์หนึ่งกหาปณะบ้าง ย่อมถูกจองจำเพราะทรัพย์100กหาปณะบ้าง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลอย่างไร ไม่ถูกจองจำเพราะทรัพย์กึ่งกหาปณะบ้าง ไม่ถูกจองจำเพราะทรัพย์หนึ่งกหาปณะบ้าง ไม่ถูกจองจำเพราะทรัพย์100กหาปณะบ้าง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก บุคคลอย่างนี้ย่อมไม่ถูกจองจำเพราะทรัพย์กึ่งกหาปณะบ้าง ไม่ถูกจองจำเพราะทรัพย์หนึ่งกหาปณะบ้าง ไม่ถูกจองจำเพราะทรัพย์100กหาปณะบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนในโลกนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลบางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม จะไม่ปรากฏผลแม้น้อยหรือมากอีกเลย ภิกษุทั้งหลาย เจ้าของแกะหรือคนฆ่าแกะ สามารถเพื่อจะฆ่า จองจำ ทำให้เสื่อม หรือทำคนขโมยแกะบางคนตามประสงค์ได้ ไม่สามารถเพื่อจะฆ่า จองจำ ทำให้เสื่อม หรือทำคนขโมยแกะบางคนตามประสงค์ได้ คนขโมยแกะเช่นไร เจ้าของแกะหรือคนฆ่าแกะ สามารถเพื่อจะฆ่า จองจำ ทำให้เสื่อม หรือทำตามประสงค์ได้ ภิกษุทั้งหลาย คนขโมยแกะบางคนในโลกนี้เป็นคนจน มีสมบัติน้อย มีโภคะน้อย คนขโมยแกะเช่นนี้ เจ้าของแกะหรือคนฆ่าแกะ ย่อมสามารถเพื่อฆ่า จองจำ ทำให้เสื่อม หรือทำตามประสงค์ได้ ภิกษุทั้งหลาย คนขโมยแกะเช่นไร เจ้าของแกะหรือคนฆ่าแกะ ไม่สามารถเพื่อจะฆ่า จองจำ ทำให้เสื่อม หรือทำตามประสงค์ได้ ภิกษุทั้งหลาย คนขโมยแกะบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก เป็นพระราชาหรือมหาอมาตย์ของพระราชา คนขโมยแกะเช่นนี้ เจ้าของแกะหรือคนฆ่าแกะ ย่อมไม่สามารถเพื่อจะฆ่า จองจำ ทำให้เสื่อม หรือทำตามประสงค์ได้ มีแต่คนอื่นจะประนมมือ ขอกับเขาว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านโปรดให้แกะหรือทรัพย์ฆ่าแกะ แก่ข้าพเจ้าเถิด ดังนี้ ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน บาปกรรม แม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนในโลกนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลบางคนในโลกนี้ทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม จะไม่ปรากฏผลแม้น้อยหรือมากอีกเลย ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษทำกรรมอย่างใด อย่างใด ย่อมเสวยกรรมนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น ดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดทุกข์โดยชอบก็ไม่ปรากฏ ส่วนผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษทำกรรมอันจะพึงให้ผลอย่างใด อย่างใด ย่อมเสวยผลของกรรมนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น ดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดทุกข์โดยชอบ ก็ย่อมปรากฏ โลณกสูตรที่ 9 จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 20 อังคุตตรนิกาย ติกนิบาต ข้อที่ 540 หน้าที่ 377 ถึง 381